คอนเทนเนอร์ในที่นี้คือเส้นแดง 2 ฝั่งขยับมันเข้ามานะครับ ในตอนที่เราเขียนโค้ดจริงๆเนี่ยคือผมจะใช้เป็นตัวคอลัมน์ 5 กับ 7 ถ้าเป็นหลักการ Bootstrap นะ เนี่ยนะครับ ถ้าผมเอารูปภาพเนี่ยไว้ที่ วันนี้นะครับก็เราจะมา Design Website ด้วย Figma กันต่อ เรามาอยู่ที่ส่วนของ Portfolio Section กันแล้วนะครับ Portfolio Section เนี่ยจะเน้นทำการโชว์ผลงานที่ผ่านมานะครับ โดยในตัวอย่างที่ผมทำเนี่ย ผมจะใช้เป็นรูปภาพแบนเนอร์นะครับ เพราะว่างานจริงบางอย่างเนี่ยมันโดเมนหมดอายุไปแล้วนะครับ ตัวเว็บไซต์ที่ออนไลน์อยู่เนี่ยมันก็หายไป ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำเป็นภาพ artwork เอาไว้เนี่ยเก็บเอาไว้ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังจะพอบอกได้ว่างานดีไซน์ที่เราเคยทำเนี่ยมันมีหน้าตาประมาณไหนนะครับ ทีนี้ผมก็จะให้ดูตัวอย่างว่า Portfolio Section เนี่ยผมทำเป็น Auto Slider มีการปัดซ้ายขวานะครับ มีการ sync thumbnail ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า user คลิกเลือก thumbnail อันไหนนะครับ มันก็จะไปเลือกรูปใหญ่ของผลงานนั้นๆนะเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ แล้วตัว dot dot ที่เป็นตรงนี้ก็คลิกเลือกได้ว่าเอาตำแหน่งไหน ตัว dot เนี่ยทำการย้ายฝั่งจากที่มันเคยอยู่ด้านซ้าย เรามาไว้ด้านขวาเพื่อให้มันมีความ balance นะครับ โอเคครับมาลุยกันเลยดีกว่าว่าเราจะมาออกแบบ section นี้มันจะเริ่มจากอะไรนะครับ อย่างแรกเลยแหละเราก็จะต้องเริ่มสร้างพื้นที่เพิ่ม โดยการคลิกที่ตัวชื่อเฟรมนะครับ desktop หรือเปลี่ยนชื่อเฟรมให้มันแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็ได้ว่า landing page แบบนี้ก็ได้นะ พอเราทำงานอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบหาวิธีที่จะจัดระเบียบมันได้มากขึ้น เราก็จะมาคลิกที่เฟรมนะครับ แล้วจากนั้นก็ลากลงมา แล้วก็ดูดีๆว่าบางครั้งเนี่ยตัววัตถุอื่นๆเนี่ยมันถูกลากตามมาด้วย ซึ่งเราอาจจะต้องดูดีๆ นิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็แก้ปัญหาด้วยการมาคลิกที่ตัววัตถุที่มีปัญหาเนาะ กด Ctrl X หายไปก่อน ถือไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลากตัวนี้มาใหม่ พอลากมาเสร็จปุ๊บ Ctrl V ไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ ง่ายๆไปก่อน แล้วเราก็มาล็อก Service Section เอาไว้ เพราะเราจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับ Service Section แล้ว ทีนี้เราจะมาสร้าง Portfolio Section นะครับ ก็ให้ทำการ ไปที่ Pen แล้วกันรอบนี้ผมจะสร้างด้วย Pen นะครับ ก็คือจากปลายสุดนี้ มาถึงตรงนี้นะ กด ปึ๊กอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากวาดไป จากนี้ มาถึงนี่ก็ได้ แล้วก็แตะให้มันเป็นทรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นทรงแบบเฉียงด้านบนและด้านล่างเนี่ยตรงแบบปกติ จากนั้นกด done done เสร็จปุ๊บ fill ที่ fill กดเครื่องหมายบวกนะครับ มันจะเป็นการเทสีทับลงไป ด้วยความที่ layer เนี่ยมันอยู่ด้านบนไง มันก็เลยจะทับตัว Service Section ซึ่งก็โอเคอยู่ ทีนี้ fill นะครับ ถ้าใส่สีขาวแบบชัดๆเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ เราอาจจะลบ stroke ออก ก็ได้นะครับ ถ้าลบ stroke ออกจะไม่มีเส้นสีดำตอนแรกที่เรา ร่างเอาไว้เนาะ เราก็ทำการเช็คดูดีๆนะครับ ซ้ายขวาว่ามันดูแบบ ตรงกันไหมนะครับ เต็มเต็มไหม แล้วก็ถ้าเราอยากจะดัดตรงความเฉียงอันเนี้ย ก็ให้ double click นะครับ แล้วก็จะมีจุดวงกลมอยู่ คลิกซ้ายดันขึ้นได้เลยนะ ก็จะได้ shape ที่เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมคางหมูป่ะ น่าจะชื่อประมาณนั้นเนาะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็ fill background เข้าไป fill นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ linear เหมือนเดิม linear ในรอบนี้เราจะให้ opacity ด้านปลายเนี่ยมันเต็ม แล้วก็ ปลายสุด จะเป็นสีออกเทาๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นสีแถวแถว C7 นะ C7 ส่วนถ้าเราอยากจะหยุดการ fade เนี่ย ให้เราสร้าง ตัวสีมาอีกอันหนึ่งนะครับ เลือกเป็นสีขาว ประมาณนี้ อันนี้คือเราจะปรับพื้นที่ของมันเนาะว่าเราจะอยู่ประมาณไหนสมมุติผมปรับให้อยู่สักประมาณแถวๆนี้ ก็จะเป็นการ fade แค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ด้านล่างนะครับ ปลายสุดเนี่ยมันจะเป็นสีแบบ สีเดียวกันสี C7 เหมือนเดิม C7 C8 เนี่ยได้หมดนะครับC7 C8 C9 เนี่ยโทนสีเดียวกัน เหมือนเดิมครับ สร้างมาอีกสีหนึ่งที่เป็นสีขาว นี่ แล้วก็เลือกเอาว่าอยากจะให้มัน fade จางหายไปแถวๆไหน สมมุติว่าประมาณนี้ ถ้าเราอยากให้มันจางกว่านี้เราก็ปรับสีได้ครับ ให้มันดูแบบ smooth มากขึ้น ถือว่าเราสร้างตรงนี้เสร็จแล้ว ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างพื้นที่เพิ่มเนี่ย ก็ดันเฟรมลงมา แล้วคือในบางครั้งเนี่ย ถ้ามันมีตัววัตถุบางอย่างที่เลื่อนตามมาด้วย อย่างตอนนี้Facebook เนี่ยมีปัญหา เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ ตรง layer ที่เราต้องการนะ วางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ คลิกขวาไว้ ปลดอย่าลืมปลดแม่กุญแจให้เรียบร้อยนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ flatten นะครับ แล้วคลิกขวาอีกทีนึง add auto layout คราวนี้เราลองมาขยับตัวเฟรมอีกรอบหนึ่งคราวนี้มันไม่มีวัตถุที่แบบเลื่อนตามมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็บอกไว้ว่าบางครั้งเจอปัญหานี้ก็แก้ด้วยวิธีนี้เนาะ ต่อมานะครับก็เราจะเขียนข้อความซึ่ง pattern ในการเขียน title เนี่ย ก็ดึงมาจากด้านบนได้เลย ตัว Service Section เนี่ยมันมีหัวข้ออยู่แล้วเนาะเราก็ลากตามมานะครับ ผมก็จะเอา ทั้งคำว่า Service เนี่ย กับ line 8เนี่ย ลากมาอยู่ด้วยกันนะครับ ลากลงมาข้างล่าง จากนั้นให้เรา ดูว่ามันอยู่ layer ไหนนะครับ bring to front ดูดีๆนะครับว่านี่คือกลุ่มของ Service Section ซึ่งตอนนี้เราจะเอาอันใหม่แล้ว เราจะอยู่ใน Portfolio Section ให้เราลากออกมาจาก layer ของตัวเก่าเนาะ จากนั้นนะครับ ดูว่ามันควรจะมาอยู่ด้านบนไหม เพราะเรามองไม่เห็นไง คลิกขวา bring to front แล้วก็เปลี่ยนสีให้มองเห็นชัดเจนนะครับ ใช้เป็นสีนี้ ประมาณนี้ ก็จะได้เป็นหัวข้อให้เราเขียนว่า Portfolio นะ เป็นไงบ้าง ก็ถือว่าหัวข้อเสร็จแล้วนะครับทำประมาณนี้ ทีนี้นะครับตัวผลงานรูปภาพเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือเตรียมไว้ให้เรียบร้อย อย่าลืมล็อกตัว shape ที่เราวาดไว้ที่เป็น background เพราะเราไม่ต้องการจะไปขยับเขยื้อนมันอีกนะ ตัวservice ก็เช่นกันนะครับ ล็อกไปก่อนได้ จะได้ไม่เมาส์ไปโดน ไปที่ไฟล์ place image นะครับ แล้วก็อันนี้เตรียมรูปภาพไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นผลงานที่เคยทำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พยายามดูว่ามันอยู่ในวัตถุที่ไอ้นี่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันใช่ก็คือเอาไว้ที่อื่นก็ได้ ก็คลิกตรงประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็จัดตำแหน่งโดยที่แบบมันจะต้องอยู่พอดีกับ ตัวคอนเทนเนอร์เนาะ คอนเทนเนอร์ในที่นี้คือเส้นแดงสองฝั่ง ซึ่งเราจะ ขยับมันเข้ามานะครับ ในที่นี้ ในตอนที่เราเขียนโค้ดจริงๆเนี่ย ผมจะไม่คือผมจะใช้เป็น ตัวคอลัมน์ 5 กับ 7 ถ้าเป็นหลักการ Bootstrap นะ เดี๋ยวเปิดดูที่ Grid Layout กัน เนี่ยนะครับ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของ Grid แล้วว่า ถ้าผมเอารูปภาพเนี่ยไว้ที่ ขวาสุด ขวาสุดเนี่ยจะทำให้มันไม่มีพื้นที่ที่ผมจะเอาตัว dot เนี่ยมาใส่ได้ ดังนั้นเนี่ย ผมจะ เอารูปภาพเนี่ยมาไว้ที่คอลัมน์ในชุดนี้แทนนะครับ แล้วดึงให้เต็มนะ ผมเหลือช่องนี้ไว้ 1 อันเพื่อให้วาง dot ได้ แล้วก็ตัว content เนี่ย ผมจะใส่ แค่ประมาณ 1 2 3 4 5 5 คอลัมน์ ในส่วนด้านขวาเนี่ยเป็น 7 คอลัมน์นะครับ ใช้รูปจริงๆประมาณ 6 แล้วก็ใช้ตัว dot ตัวนี้นะครับ ประมาณ 1 คอลัมน์ ต่อมาก็ตัว dot ก่อนน่าจะง่ายก็คือ copy ได้เลยนะครับ จากตัว service section คราวที่แล้ว ในเมื่อเราทำกรุ๊ปไว้นะครับ ลากออกมา มาไว้ลากมาไว้ตรงในเฟรมที่เป็น Portfolio นะครับปึ๊กแล้วก็เอาไปไว้ทางขวา ทีนี้สีเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีขาวก็เลยมองไม่เห็นนะครับ เราก็เลือกไว้ แล้วมาเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีที่เป็นประมาณนี้หรือเปล่านะก็สีดำๆอย่างนี้หรือเปล่าสี 2D นะครับ เป็นประมาณนี้ อันนี้คือตัว dot เนี่ยวางเนี่ยผมจะวางให้มันแบบต่ำลงมาอีกนิดนึง ต่ำประมาณแถวๆนี้ เนี่ยครับ ก็อันนี้คือกะได้เองไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ ก็จะลงพวกโลโก้แล้วก็detail ของงานนะ Place Image แล้วก็เอามาปะวางไว้บริเวณตรงไหนก็ได้ แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางๆนะครับ ประมาณแถวๆนี้นี่โอเค แล้วก็ตัวเนื้อหาเหมือนเดิมนะครับ คือเราก็ไปเอาจากสไตล์แบบเดิมมาก็ได้ ก็คือลากมาจากข้างบนนี้ แล้วก็มาพิมพ์ใหม่นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลากจากตรงนี้เลย เพื่อประหยัดเวลานะเพราะตรงนี้ก็ทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงนะครับโอเค แล้วเราก็ลองดูนะครับระยะห่างต่างๆ ดันตัวโลโก้ขึ้นตรงนี้ดันขึ้นได้นะครับดันขึ้นประมาณนี้นะครับ ปุ่ม view more ก็เหมือนจริงๆก็คล้ายๆกับปุ่ม call me now นั่นแหละก๊อปมาได้เหมือนกันเดี๋ยวจะก๊อปจาก call me now ให้ดูก็คือไปที่ตัว service นะครับ ลากมันออกมาปึ๊บอย่าลืมนะครับ ตัวเฟรมต้องอยู่ในสัดส่วนที่เป็นอันนี้เหมือนกันตัว Portfolio Section เหมือนกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนคำเป็น view more ซึ่งผมคิดไว้ว่าตอนที่ user นะเอาเมาส์มา hover มันนะครับ ก็อยากจะให้มันมีการไล่สีเป็นสีเทา ดังนั้นที่ fill เนี่ย ผมก็ทำการคลิกไปที่ gradient แล้วก็ทำการเลือกสีที่เข้มกว่าเดิมนะสีประมาณนี้ ก็ปรับนะครับ ปรับให้มันดูโอเคหน่อย ถ้ามันนั่นเราก็ดันตรงนี้ได้ ดันให้มันดูแบบใหญ่ขึ้นนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราซูมออกแล้วเราลองดูภาพรวมโดยการปิดตาตัว layout grid ออกไป จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะนี้แล้ว แล้วก็ในส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็น thumbnail แล้วด้วยความที่รูปภาพในตอนแรกที่เราดีไซน์เนี่ยเรายังไม่มี asset เยอะ ก็เลยใช้แค่ 3 รูป ก็คือมีแค่นี้นะครับใน 3 รูปเนี้ยเลือกมาทั้งหมด 3 รูป แล้วก็คลิก 1 2 3 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราทำการเลือกตรงนี้ได้นะ distribute horizontal spacing นะครับ หรือจะกดตรงนี้ได้เหมือนกันให้มันตรงกันเนี่ย alignment นะครับ พอได้เสร็จลากขึ้น วางในตำแหน่งที่เราคิดว่ามันน่าจะดูเหมาะสมนะครับ ใช้ลูกศรคีย์ที่คีย์บอร์ดช่วยได้นะอันนี้จะแตกต่างจากแบบเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าเราทำใหม่ไง ซูมย่อขนาดย่อให้เล็กลงได้ ถ้าเราย่อเนี่ยก็อย่าลืมดูว่าตัว layout grid เนี่ยมันอยู่แถวไหนนะครับสมมุติเราใช้ตรงนี้นะครับ layout grid นี้มันควรจะต้องอยู่ตรงกลางของช่องพวกนี้นะครับ นี่ก็อยู่แถวแถวนี้ได้นะดูความเรียบร้อยนะครับ หลักการในการเช็คก็คือเนี่ยคอนเทนต์ทั้งหมดจะไม่เกินไปจากคอลัมน์ แล้วก็ในแต่ละส่วนเนี่ย มันจะมีหลักการที่มาที่ไปอยู่อย่างอันเนี้ย view more เงี้ย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เนี่ย แต่ในตอนที่เราไป coding จริงๆอ่ะ เดี๋ยวเวลาเราทำพวก text align center หรือแบบ justify content center เนี่ย มันจะกางของมันให้เองนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องคิดมากขนาดนั้น เราแค่ดูไว้ว่าเอาประมาณนี้แหละนะ ก็เอาให้มันรู้สึกแบบดูสวย แล้วก็เขียนไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวซูมออกนิดนึงแล้วก็ปิดตานะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเสร็จแล้ว ถ้าเราอยากจะปิดเส้นให้เรากดไปที่ View แล้วก็ Shift R มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวจุดนี้ dot ตัวนี้ก็เลือกไว้เหมือนกันว่าถ้า Active ให้ไปไว้ที่ตรงไหนนะ ถ้าเราอยากจะให้มันดูแบบละเอียดหน่อยเราก็จับ 2 อันแล้วเราก็หมุนมาให้มองว่าอันนี้คืออันแรกผลงานแรกไว้อย่างนี้ ก็ผมว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Portfolio Section ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยค่อยมาทำกันต่อนะครับ ในส่วนของ Greeting Section นะครับ ก็น่าจะง่ายขึ้นเยอะแล้วล่ะ เราคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอซีรีส์นี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ